ซื้อคอนโดใจกลางเอกมัยราคา ห้าจุดเก้าเก้า ล้าน เดี๋ยวนี้ได้อะไรบ้าง ห้อง one bed ขนาด สามสิบสี่จุดห้าห้า ตารางเมตร แต่งพร้อมเฟอร์ เดินเข้ามาก็จะเจอครัว ขวามือห้องน้ำเข้าได้เลย เผื่อใครไม่อยากให้แขกเดินผ่านห้องนอน มีตู้รองเท้าหน้าห้องให้ ครัวแยกโซนที่มีบานกัน เฮ้ย อะไรด้านหลังอ่ะอ๋อที่นี่เขามีแถมเฟอร์ของ Norse แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ Luxury ส่งตรงจากแถบสแกนดิเนเวีย โต๊ะกินข้าวก็จะอยู่นี่ มีโซฟาในห้องนั่งเล่นแบบโคตรยาว นอนยาวๆแบบนี้ได้เลย มีช่องเก็บของข้างล่างให้ด้วย มาต่อที่ห้องนอน อันนี้ก็เฟอร์ของ Norse หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เลื่อนได้ด้วย อ่านหนังสือแล้วก็หลับปุ๋ยยันเช้าในห้องตัวอย่าง แล้ว closet ก็อยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้ เออเขาใช้พื้นที่คุ้มดีนะ ส่วนห้องอีกแบบก็จะเป็นห้อง two bed หกสิบแปดจุดสองหก ตารางเมตร พื้นที่กลางห้องกว้างๆแบบนี้เลย ห้องนอนแยกสองฝั่งซ้ายขวา มีครัวแยกใหญ่ๆแบบนี้ ที่นี่เขาจะแต่งเป็นสไตล์ Modern Timeless Design ที่เน้นความ clean หรูหราและก็ Modern เฮ้ย ที่นี่มี dungeon ด้านล่างเขาก็จะมีคาเฟ่ชื่อ Convo
เอามัทฉะยูสุแล้วกัน
หาที่นั่งกินแป๊บ ส่วนกลางก็มีตั้งแต่ Colonnade Gallery เป็นล็อบบี้ที่น่านั่งมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Wellness Garden ส่วนกว้างๆที่จะติดกับฟิตเนสแล้วก็ห้องโยคะ ส่วนข้างบนชั้น สี่สิบสาม ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ Infinity Edge เห็นวิวแบบไม่มีอะไรบังยาวๆแบบนี้เลย มีห้อง co-kitchen มีออนเซ็นกับห้องจัดปาร์ตี้ส่วนตัว ซึ่งถ้าปาร์ตี้หนักหน้าโครงการก็เป็น Health Land มานวดได้เลย ติดกับเอกมัยช้อปปิ้งมอลล์ร้านเพียบ เดินมาหน่อยก็จะเป็นร้านเฮียให้ คนต่อแถวโคตรเยอะอ่ะเผื่อใครสงสัยเขาขายข้าวผัดปูตามสโลแกน ผมอยากทำข้าวผัดปูที่ดีที่สุด เฮ้ย นี่ร้านอะไรไม่รู้จัก เพลงยังไม่ทันจบก็เดินถึงดงกิละ อุ้ย มันเผาลดราคา ช้อนซื้อเก็บไว้ซะหน่อย ไม่ใช่หุ้น แถมยังใกล้ The Commons ไปห้างตระกูล M ง่าย เขาจะมี Shuttle Service รับส่งถึงหน้า BTS เอกมัย มี Concierge Service บริการเหมือนอยู่โรงแรม ห้า ดาว พร้อมบริการซักรีดเสื้อผ้าฟรี ยี่สิบ ชิ้นต่อเดือน แล้วก็ทำความสะอาดห้องฟรีนานถึงปีหนึ่งเลย ส่วนโปรตอนนี้จองห้องโครงการ Reference เอกมัย รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าโทร หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ได้เลย